สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับช่อง YouTube แพรวพราวสาวอิสานนะคะ
ครับ
มื้อนี้เราจะไปไสพี่มก
ไปรับตาบิน
ไปฮับตาบิน
ไปรับอาบินเอาไอติมโบราณ
ไปฮับตาบินค่ะพี่น้องมื้อนี้เราจะไปถ่ายละครสั้นกันแต่ว่าฮู้บ่ว่าพี่มกตาบินน่ะเลาเป็นคนมักกินอันกาแฟ
ครับ กินกาแฟ
แม่น เลามักกินกาแฟ
โอ้
มื้อนี้ก็เลยว่าไปฮับเลาแล้ว เดี๋ยวก่อนสิไปทำงานเฮาสิพาเลาลงเซเว่น พาตาบินเข้าเซเว่น
แกไม่เคยเข้าเลยนะเซเว่น
เออ ตาบินบ่เคยเข้าเซเว่นเด้พี่น้อง สิพาเลาไปเข้าเซเว่นค่ะ แล้วก็สิให้เลาไปซื้อกาแฟ ถ้าเบิ่งว่าเลาสิกินกาแฟหยัง
เลาสิสั่งเป็นบ่
เลาสิสั่งเป็นบ่ บัดทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เลาขาดบ่ได้ก็คือ อันยาเส้น
ยาเส้น
ยาเส้นก็คือบุหรี่เนี่ยค่ะ
สิตั๋วลาวว่าอยู่เซเว่นก็มีขายเนาะ
สิตั๋วลาวว่าอยู่เซเว่นก็มียาเส้นขาย สิซื้อให้ บอกลาวว่าให้ตาเนี่ยไปถามซื้อยาเส้นเพิ่น ว่ามีบ่ในเซเว่นนั่นน่ะ สิซื้อให้นะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮามาแกล้งตาบินมื้อนี้แล้วสิเป็นจังใดนะคะ รับรองว่าได้ขำแน่นอนพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ โอ้ย <laughs> คือโก้แท้ ไปไสมา
ไปซื้อข้าวปุ้น
ไปซื้อข้าวปุ้น
จ้า
ถือมาหยังข้าวปุ้นน่ะ
ซื้อมาให้ยาย
โอ้
เพิ่นไทย
เพิ่นไทย
จ้า
ไปซื้อข้าวปุ้น ไปสิพาไปเล่นละครมื้อนี้
ไปทางไหนล่ะมื้อนี้
พู้นแล้ว ทางมีผู้เฒ่าหลายๆ พู้นแล้ว
รัฐบาลในเถาะ บ่ได้ทุนทิ้งมานี่มาโดนแล้ว
เพิ่นบ่ได้ทุนคิงมาโดนแล้ว
จ้า
เออ แม่นอีหลีบ่ยาย ลาวเป็นบ่าวเนื้อหอมเด้ยาย
ให้มันหอมเนี่ย มาส่งกะขี้แล้วหั่น
เด็กน้อยส่งกะขี้แล้วตา อยู่ไสเก็บของแล้วบ่
เก็บไปแล้ว พับไปแล้ว มีแต่ที่ไปนุ่งถุงตัวนี้ก่อน ตัวนี้
นุ่งถุงตัวใดอีก
นุ่งขาทันตัวนี้ก็มี
<laughs> นุ่งถุงขาทันนะติ
จ้ะ
โอ้ ให้เพิ่นไปนุ่งถุงขาทันก่อน เอาตัวนั่นติ
ตัวนี้
โอ้
มือนี่ใช่ตัวนี้มือนี่
ไปรถ เบิดรถหั่นน่ะ
เอาไปรถ เอาไปเมิดรถ
ไปใช่สักวัน
<laughs> ไปถ่ายซะก่อน
โอ้ สิมาขี่อยู่นี่หวะ
บ่ได้ขี่ ถ่ายถุง
ตา
จ้า อย่าพาเข้ามาได้ ถอดถุงแล้ว
เดี๋ยวพาเข้ามาได้ถอดถุงแล้ว
จังไงก็บ่เชื่อใจ
อ๋อ ตาบิน ตาบินถ่ายถุงอยู่
นี่แล้ว แล้วบาด
แล้วเหรอวะตา
จ้า
มา มาบัดนี้ มันถวย บุ้ย ส่ง
โก้ปานห่านแล้ววะ
โก้ปานห่าน สิพาไปซื้อของแซ่บไปอยู่บ่
ไป ไป ไปหมด
ไปหมด
พาตาบินเข้าเซเว่นดู
ไทยทุดนี่บาดนี้
ไทยทุดได้อีก
นี่
ไทยทุดนี่
จ้ะ
ไปเปลี่ยนทุด สิพาไปซื้อแนวแซ่บ
บ่
พาไปซื้อกาแฟ
กาแฟ
กินบ่กาแฟ
กิน
ของมักกันบ่
จ้ะ
แต่ว่าต้องไปสั่งเอาเด้
ขาดบ่ได้
ในเซเว่น
สิให้ไปสั่งเอาเด้อ บ่ลงไปซื้อให้ดิ
เอาทั่งจังใด ไผสิไปทั่งเป็น
เอาไม้ไปนำเนาะ
ว่าเบาๆแท้
ไม้ไปทั่งเอา ทั่งเอาคือบักหุ่งนี่
อันนี้
ไปเลย มันสิแห้งดอก มันถืกลม
เออ นั่น
เสื้อบ่แห้งบ่ดิ
บ่แห้งปานใด
สิบ่ขึ้น
เสื้อลายพุ่นน่ะ
มันขึ้นโลด เขาบ่ได้ไปเก็บไก่
เสื้อหรือสิ้นนี่ตา
เถื่อ
เถื่อ
เสื้อ เสื้อว่ามันเถื่อ
เว้าแล้วก็แล้วนี่แม่งล่ะ มันถอดหยังกระดักกระดอ
เพิ่นน่ะ บ่แม่นส่งยายบ่นั่น
อย่าปาก
โอ้ย ใส่ส่งเมีย
โอ้ย ตายแล้วบัดนี้ ตาบินใส่ส่งเมียบัดนี้ ใส่ส่งยาย
คือฮอดยายปานนั้นบ่ดิ
ปานนั้นแล้ว
ใส่ถุงไปนำ
จ้ะ ใส่ถุงไปนำ ยายเฮ็ดหยังนี่ยาย
คือบ่เอาเถื่อมากะแลงแล้วไปนำซั่น
เฮ็ดติบข้าว
มีอยู่ในนี่
ยายเฮ็ดติบข้าว
ผู้ใดอยากได้ติบข้าว
ผู้ใดอยากได้ติบข้าวก็ติดต่อมาเด้อพี่น้อง
โอ้ ปลามันเบิดอยู่พุ่น
มีหมด
โอ้ พุ่น แต่ปลาแห้งเพิ่นห้อยไว้พุ่นน่ะ
มันก็กินเลย <laughs> ว่านี่สามตัวปิ้ง
ปิ้งกินสามตัว
แซ่บบ่ยาย แซ่บอยู่
ยำ คันยำได้ดีแฮง
ยายเล่า
กรอบๆ
ตาบินนี่คือสิเบิดสิทธิ์กินเนาะ
ตาบินบ่ได้กินแล้ว
น้องต้องตำซะก่อน
อุ้ย เบ็ดทอดแล้วก็มาตำดีตา
ตำซะก่อนค่อยกินได้
บุ้ย พุ่นเพิ่นหอบผ้ามาแล้วพุ่น เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระตา
ยัดใส่กระตาบัดนี้
จ้ะ
หอบผ้านี้
หอบผ้านี้ เอาซอยแล้ว
ห่อยาหั่น
อยู่หั่นล่ะ
เออ อยู่หั่นล่ะติ ตา สิเว้าสู่ฟัง จะมาเร็วๆ อันแนวขาดบ่ได้คือกาแฟกับยาสูบแม่นบ่
จ้ะ
อันเดี๋ยวสิพาไปซื้อในเซเว่น
จ้ะ
ยาเส้นเขาก็ขายในเซเว่นนี่ ตา
โอ้ มันสิได้สูบยาเซเว่นแท้เนาะบัดนี้
เอ้า ยาเส้นคือกัน
บ่
แม่น
โอ้ย แฮงสิแซ่บแล้วเนาะ
เขาเจ้าว่ายาเส้นเซเว่นนี่ สูบแซ่บคักเด้อตา
จ้ะ
ไปซื้อเอาเด้อ
จ้ะ
ไป ขึ้นรถ
ขึ้นทางนี้บ่
ขึ้นทางนั้นละ ตามื้อนี้ไปถ่ายละครตื่นตาจักโมง
ตื่นแต่ตีที
ห่วยตื่นมาหยังตีที
โอ้
ห่วยมาหนึ่งเขาแล้วเนาะ
เฮ็ดหยังแหน่
หนึ่งเขาแล้วก็กินกาแฟแล้วก็ไปหดถวน
ไปหดถวน
จ้า
โอ้ยหดเฮ็ดหยังถวนน่ะ
หดให้ยังทวน
บ่หดจังไหนบักพริกบักเขือมันสิได้กินฉันบ่
เอ้าคือบ่หดบักคือบักเขือซั่น
หันละเขาเอิ้นถวน
โอ้เอิ้นถวนติ
แม่น
ก็เลยได้ไปหดถวน
จ้า
อืม
กับกาแฟกินแล้วสิกินอีกอยู่บ่นี่
ห่วยมันก็คืออยากอยู่หั่นแหล้ว
เออ อันแนวมักนี่คือกาแฟหยังเอา
กิน
กาแฟ ยังก็ได้กินได้หมดบ่
เออกินได้เมิดเป็นบ่
จ้ะบ่มักแต่บักกาแฟขมๆหั่นล่ะบัก
เดี๋ยว เดี๋ยว เออ
กาแฟท้องนี่กินได้หมดยังไม่ใช่
อะ
โอ้
กาแฟท้องพุ่นน่ะ
ยังเป็นท้องมันมีความมีเมตมีหยัง
ว่ามันบ่ค่าข้อวะ
บ่มีค่าน้ำรองลง
กาแฟท้องวะเนี่ย
กาแฟท้องกาแฟซอง
จ้า
โอ้กาแฟซอง
เออ กาแฟซอง
ฟังให้มันคักๆไง อย่าชูอยากถอดไร
เอ้ย ก็สิกินรวยเนี่ยเนาะกินกาแฟท้องเนาะ
กินกาแฟเทื่อละคาบแก้วนึงกับท้องท้องหุ่นแล้วมันคอยอยู่
โอ้ยท้องท้องพุ่นน่ะ
ท้องท้องบาท
เออ
ท้องท้องบาทแล้วตะกี้
สิจักกาแฟเอสเพรสโซ่ว่าบัดนี้
ยังบ่เห็นหูจักจักสิเป็นจังได
สิไปสั่งเอาเด้อ
เดี๋ยวเสไปสั่งเอาเด้อ
ฮะ
ในเซเว่นแซ่บ
มา
จ้า
สั่ง
อันยาเส้นก็มี
มา
ก็สั่งเขาโลดสั่งกาแฟแล้วก็บอกเขาเอายาเส้นให้นำเด้อ นั่นล่ะเพราะว่าอันเขาเจ้าว่ายาเส้นมันมาใหม่ในเซเว่นน่ะ
มา
แม่น
มันแถบ
สูบแล้วแซ่บว่าซั่น
มาทั้งจังไหนอย่าถิ่นเขาสิถือได้
เอาไม้ไปทางเอา
เอากับ <laughs> บ่แม่น ก็บอกเขาตัวพนักงานเขาจะเอาให้ดอก
มา
นี่ล่ะเอายาเทนให้แน่
แม่น
เอายาถิ่นให้พ่อแน่
แม่น
ยาเทนที่หอยังสูบ
สูบยี่ห้อหยังล่ะ
มันก็สูบมีห่อหงหั่นแหล้ว
<laughs> บุยยี่ห้อหงส์ว่าติ
อย่างเขา
แม่น
เอาหงให้นี่บัดนี้
เออ เดี๋ยวเราสิไปเข้าเซเว่นกันเนาะตา
จ้า
โอเคค่ะ
จ้าจ้า
ไปครับโซเฟอร์
กำลังขับอยู่นี่หลับบ่นอนหลับดอก
ไปไว้ ไปค่ะ ตะวินแล้วสิไปซื้อกาแฟ
อืม
ตาวัดอุณหภูมิก่อนตาไปยิงก่อนไปยิงก่อน
อ้าปากไป
ไปยิงก่อน
มือ
ว้าย ได้แล้วบ่
มือยืนเขาใกล้ๆตา
เอาใกล้ๆครับใกล้ๆ
นั่น
เออ
มันสิยิงเด่น
อะไรอย่างทานวะ เอาสั่งกาแฟมา
ไปสั่งกาแฟเร็ว ถวยแล้วถวยแล้วได้และบ่ตา
หืม
ได้ยัง
ได้แล้วเด้
กาแฟยังก่อน
แอดเปโถท่าน
<laughs> เข้าไปข้างในเขาบ่ให้ถ่าย
จ้า
เพิ่นบ่ให้ถ่าย
ทางบ่ให้ทายนี่เนาะว่าที่แสดงเล่นๆมั่วๆเอาถ่ายรูปบ่แม่นถ่ายถ่วม
เขาบ่ให้ทายแล้วบ่แม่นส้วม โอ้ติ จักแล้วนึกว่าทายส้วม
ครัวเบาๆโอ้ จังไงก็ถือแข
<laughs> ไอ้หยังถือแท้
ว้าย แขนำบ่ได้จักหน่อยเหรอ
เอาตา
เอาใส่แมส
คือบ่ถามชื่อดาถูกเขา
เอาก็จักแล้วว่า
เออเขาบ่ให้นั่นเนาะ
เขาบ่เอา บ่ให้
ไปสั่นเฮาไปเฮ็ดงานเฮา
โอ้ยใส่แมสไปเขาก็บ่เห็นแขววังซ้ำเนาะ
จ้า
แม่นเขาบ่ฮู้จักได้ว่าตะบินไปสั่นเขาให้ถ่ายเด้น่ะ
มาเขาบ่ให้ ดีแล้วดีแล้วอย่าให้มัน
ซิมมึงดูกาแฟหั่นมันแทบบ่ เอาสิเอาสองหลอดพุ่นติ
ว่าจะเอาให้ก็ถือมานำซั่นล่ะเนาะ
ลองมึงดูซิมลองมึงดูมันแทบบ่ยามมารถเขาสิเหยียบเอา แทบบ่บัดนี้
โอ้แทบดูเว้ย
แทบอยู่เว้ย
แทบดู
แทบอยู่ฮะ
เขาทาอยู่
เขาทาอยู่
จ้ะ
มื้อหน้ากินอีกบ่มื้อหน้า
บ้าอยากล่องๆอีกอยู่หั่นแล้วล่ะ
ไปเฮ็ดงานบัดนี้
ไปไป
ขึ้นรถแล้วตา
จ้าขึ้นเรียบร้อย
เขาบ่ให้ถ่ายข้างในเนาะตาเนาะ
จ้า
บ่เป็นหยังนะคะมื้อนี้ก็พาตาบินต่างมาเล่นพี่น้อง
จ้า
อันแกล้งเราเล่นซื่อๆว่าเสเราไปถามมันนี่พนักงานเพิ่นบ่อันนั้นนำก็เลย <laughs> เฮาบ่ต้องถ่าย ก็เลยออกมาถ่ายข้างนอกค่ะพี่น้อง
จ้า
บ่เป็นหยังค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะพอได้หัวได้ม่วนนำกันนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะตาเนาะ
เจ้า
<laughs>
เทื่อหน้าเจอกันไหม
จ้ะแทบอยู่แม่นบ่
แทบอยู่แทบอยู่
กาแฟหยังเกาะ
อันเอาหัวจังไหนก่อนกัน
เอสเปรสโซ่
แอคแบ็คโทว่าท่าน
กินกาแฟใหม่ครับพี่น้องครับ
เออกินกาแฟไหมแอคแบ็คโทว่าท่าน
รถค่ายรถคล้ายๆเอสเปรสโซ่นี่แหละ
เออ
เอออันนี้แอคแป๊กโซนบ่
เอสเปรสโซ่
แอคแบ็คโทว่าท่าน
กาแฟ
อันนี้ก็บ่ได้กินจักเทื่อห้องก็กินข้างตะมิตำก้อนนี่ล่ะ
เออ
แทบบ่
แทบเติบดู
แทบเติบอยู่
ไปไทยก็ไปได้นี่
สิฟ้าวพากันไป
มาส้มดอกไม้อยู่นี่บ่
เออ
บ่มันสวนสาธารณะเด้ ถนนนี่นี่
เออ
เอากาแฟเทเบน
จ้า
อ๋อคาเฟ่
จ้า
แทบแทบว่าซั่นตะบินแล้วว่า
แทบอีหลีหั่นแหละนี่นี่แต่มันกินดูดอยู่เนี่ย
แทบ
ดูดเห็นฟิวเด้อ
อืม
เห็นแล้วกินแต่แซ่บคักแล้วว่าส่งไข่ๆอยู่ว่าซั่นพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ